สวมชีพน้อมบังคม บรมบาท พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เหล่าราชหลอมหัวใจไทยทุกดวง เป็นพุ่มพวงดวงดอกไม้ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุรชัยสถิตคุณารัตน์ ผู้อำนวยการพร้อมคณะผู้บริหารและพนักงานสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ